สวัสดีครับสมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับวันนี้พ่อใหญ่มหาก็ นำเอาพระ สมเด็จวัดระฆัง เป็นองค์ที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านถามไถ่กันมานะ อยากจะดูว่าชาติแดงนี่เป็นยังไงการดูชาติการดูลักดำนะ การดูลักดำนี่พ่อใหญ่มหาเคยบอกแล้วนะเพื่อนสมาชิกเคยเคยให้ ให้ โจทย์ไปแล้วเคยให้คำอธิบายไปแล้ว แล้วก็เคยให้คำถามไปแล้วกับคนที่มีความสนใจ ลักดำของหลวงปู่แก้วลักดำของหลวงปู่เอี่ยมพระปิตาเนี่ย หรือลักดำของหลวงพ่อสมเด็จวัดระฆังเราเนี่ยท่านก็เป็นพระต้นกรุงรัตนโกสินทร์ดังนั้นลักดำเป็นร้อยปีเนี่ยมันดูไม่ไม่ยากนะ ที่เราเห็นลักดำทั่วไปเนี่ยโอ้โหใส มันวาวดำใสมันวาวอันนี้ไม่ใช่เลยนะ ใหม่แน่นอนนะ อ่าไม่ต่างกับชาตินะ ชาติแดงหรือลักน้ำเกี้ยงลักน้ำเกี้ยงกับลักน้ำเกี้ยงก็อีกอย่างหนึ่งนะจะต่างกับลักดำชาติแดงเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างที่พระยมหาถืออยู่เนี่ยแล้วชาติแดงมีทั้งของเลียนแบบนะชาติแดงก็เหมือนกัน ชาติแดงยุค ต้นๆน่ะต้นกรุงรัตนโกสินทร์น่ะเป็นร้อยปีอ่ะถึงปัจจุบันเนี่ยดังนั้นไม่ว่าจะเป็นลักดำชาติแดงเนี่ย วันเวลาผ่านไปเนี่ย ผิวเขาเนี่ยจะต่างกัน ต่างกับของใหม่นะ เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกดูองค์นี้นะดูดูชาติแดงองค์นี้นะ นี่คือด้านหน้าเห็นไหมด้านข้างด้านหลังเห็นไหมครับ ดูด้านหลังนี่ก็รู้แล้วนะคนเป็นพระรู้เลยนะเห็นไหมครับ เอาเอาเป็นว่าพี่ๆน้องๆเพื่อนสมาชิกท่านใดที่ดูพระเป็นนะ ดูพระเป็นเห็นพระออกบอกพระได้ว่าองค์ไหนจริงไม่จริงผ่านมือผ่านตาผ่านประสบการณ์มาเยอะนี่เห็นปั๊บรู้เลยแหละนะเหมือนพ่อใหญ่มหาเนี่ยอะ เอาตัวอย่างตนเองนี่แหละ ไปหยิบพระขึ้นมานี่ ลักดำ หรือว่า ชาติแดงหรือว่าลักน้ำเกี้ยงหยิบมารู้เลยว่าอันไหนเลียนแบบไม่เลียนแบบนะ เนี่ยอันดูด้านหลังนี่ก็โอ้แบบ ชนะขาดแล้วนะดูด้านข้างดูด้านหน้าเห็นไหม คือความเก่าเขาเนี่ยเขาจะ แตกผุ ขยาย คือมีมีความไม่เสมอมีความไม่มันวาวนะ มีรอย ปริมีรอยแตกมีรอยแยก ผุขึ้นยุบลงในเนื้อชาติแดงนั่นแหละนะ เดี๋ยวเราเราดูเต็มองค์กันอย่างนี้แล้วนะ แล้วเรามาดูดูใกล้ๆพูดไม่เห็นภาพมาดูใกล้ๆเลยว่า มีรอยปริมีรอยแตกมีรอยร้าวมีรอยแบบ เหมือนฟองน้ำนี่เกิดขึ้นในเนื้อพระแล้วก็แตกออกไปอย่างนี้นะ เขาดูกันอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกมาดูได้ว่าที่พ่อใหญ่มหาพูดมาเนี่ยถ้าเรามาเห็นจริงๆอย่างเงี้ยเราพอจะนึกภาพ เห็นภาพนะ เห็นไหมเพื่อนสมาชิกอ่าดูดูใกล้ๆนะนี่ เห็นไหมครับพระพักตร์ท่านเนี่ยเหมือนเมล็ดพริกไทยนะ พระพักตร์เนี่ยเออเหมือนเมล็ดพริกไทยเลยองค์เนี้ย เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนะ เขาลงลงชาติแดงก็มีทองคำเปลวติดด้วยเนี่ยคือทองคำเปลวเนี่ย หลุดออกไปหมดแล้วนะเพื่อนสมาชิกองค์เนี้ย เนี่ยทองคำเปลวเนี่ย หลุดออกไปหมดแล้วหรือถ้าถ้าอันไหนไม่หลุดเนี่ยก็ก็จะแดงนะ ทองคำเปลวเนี่ยจาก จากเหลืองสุกกลายเป็นแดงไปแล้ว นั่นบ่งบอกถึงความเก่าเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกดูนะ เห็นไหม อย่างเงี้ย รู้เลยว่านี่เป็นร้อยปีนะ เป็นพระในยุคปลายนะองค์นี้นะเพื่อนสมาชิกยุคปลายก็ร้อยห้าสิบปีนะนี่เห็นไหมครับ เราดูด้วยตาอ่าด้วยตาเปล่านะขยายด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์ ธรรมดานี่แหละนะ เนี่ยเราดูด้วยตาเปล่านะเนี่ย เห็นไหมครับเห็นร่องรอย ของเก่าเป็นร้อยปีเขาเห็นไหมครับเขาคือเขาจะไม่เรียบตึงเขาจะไม่มันวาวนะนี่ เขาจะไม่เรียบตึงเขาจะไม่มันวาวเขาก็จะออกมาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เนี่ยมีรอยปริรอยแตกรอยยุบรอยแยกเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆกันนะ อันนี้เพื่อนสมาชิกถามอยากอยากดู เวลาไปเจอเนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ ถ้าอย่างนี้ท่านจับเลยนะ เนี่ย ท่านจับเลยนะ ถ้าหากว่าลัก ลงลักดำลักน้ำเกี้ยง หรือว่าชาติแดงเรียบตึงใสมันวาวเนี่ยท่านวางเลยนะแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะ นี่คือความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับเขาจะมีรอย รอยยุบรอยแตกรอยผุรอยพองรอยย่นนะเนี่ยเห็นไหม ดูแล้วมันจะหยาบๆนะแต่ว่าการหยาบของเขาเนี่ยมันคลาสสิก เนี่ยคลาสสิกสะอาดตาเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยเห็นไหม การเป็นตะปุ่มตะป่ำเหมือนผิวคางคกนะเพื่อนสมาชิกลองนึกภาพนะ เราเราเรานึกภาพคางคกออกใช่ไหม เนี่ยผิวคางคกเป็นอย่างเงี้ยตะปุ่มตะป่ำอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยท่านท่านจับเลยนะท่านจ่ายตังค์เลยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านก็ต้องดูองค์ประกอบนะนี่ ดูมวลสารดูพิมพ์ดูเนื้อดู ความเป็นธรรมชาตินะ เนี่ยเห็นไหมครับ ดูเนื้อ อันนี้ดูด้านนอกก่อนนะยังยังไม่ได้ดูองค์พระนะ ดูด้านนอกนอกองค์พระก่อน เห็นไหมครับ โอ้โห ใครดูองค์นี้แล้วนี่ ยอมเลยนะยอมจ่ายตังค์เลยพ่อใหญ่มหาบอกเลยนะ เรามาดู พระพักกันก่อนนะ เนี่ยดูชาติแดงเขานะ ชาติแดงเขาก็ ไม่มัน ไม่ตึงไม่วาวนะหยาบหยาบ เนี่ยเนื้อปูนเปลือกหอยนะเพื่อนสมาชิกนี่ เนี่ยก็จะออกมาอย่างนี้นะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยความงาม คลาสสิก เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเนื้อนะเนื้อปูนเปลือกหอยเขาเห็นไหม ปูนเปลือกหอยก็เนี่ยโอ้โหแบบ งาม เนี่ยปูนเปลือกหอยเขานี่งามนะงามคลาสสิกมากเห็นไหมครับ ปูนเปลือกหอยสุกเขานะ นี่ขยาย ขยาย สิบเอ็กซ์ เต็มที่แล้วนะเพื่อนสมาชิกนะเราดูเราดูเนื้อเห็นไหมครับ เนื้อเนื้อเก่าเนื้อโบราณเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยแท้แน่นอนท่านหยิบเลยนะ ก็มีสมาชิกหลายท่านนะช่วงนี้ถามพ่อใหญ่มหามาราคาเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่พ่อใหญ่มหาก็ไม่ได้ตอบนะ อ่าตอนนี้ยัง พระทุกองค์ที่พ่อใหญ่มหามีไม่เยอะแล้วครับร้อยกว่าองค์สมเด็จเนี่ยก็ ถือว่าไม่เยอะนะร้อยกว่าองค์นี่คือผ่านการพิสูจน์ทุกรูปแบบนะถ้าใครได้ใครเช่าใครถือรับต่อจากพ่อใหญ่มหาเนี่ยคือท่านสบายใจได้นะ คือต้องเป็นสายอนุรักษ์นะกลุ่มนี้พ่อใหญ่มหาผ่านกระบวนการทดสอบตามแบบฉบับของพ่อใหญ่มหาที่ประมวล ถ้าเป็นภาษาวิชาการเราเรียกว่าผ่านการวิจัยมาด้วยตัวเองเอาง่ายๆนะ <laughs> เอาแบบง่ายๆคือผ่านการวิจัยมา มาด้วยตัวเองอะนะแต่ว่าทุกอย่างพ่อใหญ่มหาเนี่ยทำ ทำเป็นหลักนะ มีหลักเกณฑ์มีหลักฐานมีหลักอ้างอิงได้ตามแบบฉบับของพ่อใหญ่มหานะ ดูดูลัก ลักน้ำเกี้ยง ชาติแดง เป็นยังไงเพื่อนสมาชิกดูเห็นไหมเนื้อเขา ความเก่าเขาเนี่ยงดงามนะนี่คือด้านหน้าพอมาดูด้านหลังนะโอ้โห จบเลยดูด้านหลังนี่จบนะ พูดได้คำเดียวว่าจบเลยเนี่ยเพื่อนสมาชิก เนี่ยของแท้ด้านหลัง ลักดำชาติแดงลักน้ำเกี้ยงต้องออกมาอย่างนี้นะ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย ลักน้ำเกี้ยง ลักดำชาติแดงนี่เห็นไหม โอ้โห ฉ่ำนวลเลยทีเดียว ดูหลังแล้วจ่ายตังค์ได้คือองค์นี้นะเพื่อนสมาชิก เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูดูเม็ดพระธาตุเม็ดนี้นะ งดงามนะนี่เหมือนท่าน ออกมาอยากให้เราเห็นนะให้ดูขยายใกล้ๆนะ นี่ ใกล้มาก็ได้แค่นี้นะมัวมัวนิดหนึ่งนะ เป็น เป็นเม็ดคล้ายกับเป็นเม็ดหยกนะเพื่อนสมาชิกหยกเขียวนะ ดูเนื้อ เนื้อเป็น สีนมข้นเลยนะนี่เพื่อนสมาชิกดู ลักดำหลุดออกไปนะ ชาติแดงก็หลุดออกไปนะ ทองคำเปลวที่ติดไว้เนี่ยเขาก็อยู่กับเนื้อพระอย่างเงี้ยนะเพื่อนสมาชิกนี่ อันนี้เราเห็นเนี่ยคือ เรียกว่าเป็น ลักน้ำเกี้ยงก็มีหรือว่าเหล็กไหลไผ่ดำ ก็มีองค์นี้นะ เม็ดแดงก็มี ดูแล้วงามในคลาสสิกมากนะ ดูดูความงามดูเนื้อเขานะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูดูลักดำตรงนี้นะ เนี่ยของเก่าของแท้ของโบราณ เป็นร้อยปีก็ต้องออกมาอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิก เห็นไหมครับเนี่ย เรา อย่าไปรีบร้อนอย่าไปเร่งด่วน ตัดสินใจนะ ดูได้หลายจุดอ่ะเรามาดูด้าน ด้านข้างบ้างนะ ดูหน้าดูหลังดูข้างนะนี่มาดูข้าง มาดูข้างก็ไม่แตกต่างกับด้านหน้านะเพื่อนสมาชิกนี่เห็นไหมครับ ร่องรอยเก่าไหมครับเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบปีเนี่ยวัตถุโบราณนี่พ่อใหญ่มหาบอกเสมอนะ พ่อใหญ่มหาจะดูสี่อย่างนะเพื่อนสมาชิก จำไว้นะใครจะเอาแบบอย่างของพ่อใหญ่มหาก็ได้นะหนึ่งเพื่อนมาเพื่อนสมาชิกจะต้องดูความเก่าก่อนนะ เหมือนเราดูวัตถุโบราณนะพ่อใหญ่มหาจบ จบด้านประวัติศาสตร์มานะประวัติศาสตร์โบราณคดีนะ จบเอก ปริญญาเอกด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีสอนนักศึกษาก็สอนโบราณคดีนะ นะดังนั้นนี่จะรู้เลยนะชอบด้านนี้ วัตถุโบราณสองร้อยปีเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ อันนี้คือยุคปลาย ยุคยุคปลายหนึ่งร้อยห้าสิบปียุคกลางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปียุคต้นสองร้อยปีท่านรู้เลยนะหยิบมานี่ ได้เลยเก่าเก่าระดับนี้มันต้องอยู่ในยุคไหน ต้นกลางปลายนะ เมื่อเรารู้ว่าเก่านี่สมมติว่าเก่าเนี่ยอยู่ในยุคยุคปลายใช่ไหมอันนี้เป็นภาคยุคปลายนะเนี่ยเก่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีเนี่ย ถ้าเก่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีเพื่อนสมาชิกดูความเก่าโอเคแล้วต่อมาเพื่อนสมาชิกต้องดูธรรมชาตินะเนี่ยอันเนี้ยคือหนึ่งร้อยห้าสิบปีโอเคเลยนะแล้วธรรมชาติเป็นยังไงอย่างองค์เนี้ย เพื่อนสมาชิกเห็นเต็มองค์แล้วนะเห็นจุดด้านหน้าจุดด้านหลังจุดด้านข้างเนี่ยเป็นยังไงธรรมชาติมัน balance กันไหม ไปอบไปทอดไปแช่ไปเวฟไปหมักไปตากมาเนี่ย เป็นยังไงท่านมองออกไหม มันมันก็ยากนะสำหรับคนที่ไม่เคยศึกษาคนไม่มีประสบการณ์ก็ยากอย่างว่าแหละถ้าคนผ่านมาอย่างพ่อใหญ่มหาจะรู้เลยว่าเนี่ยมันมัน โอเคเลย เก่าแล้วมาธรรมชาติมันมันไปด้วยกันได้นะ มัน smooth มันไปด้วยกันได้โอเคจบสองแล้วนะสามพ่อใหญ่มหาจะดูมวลสาร มวลสารที่พึงมีมวลสารที่บังคับมวลสารที่ก่อเกิดเนี่ยมียังไง เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเม็ดทองคำผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตีนิสิงเหดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมือง แร่มงคลและว่านร้อยแปดชนิดมีอะไรบ้างนะ อย่างนี้เป็นต้น มวลสารต้องมีไม่ชนิดใดก็ชนิดหนึ่งต้องเจอ แต่ถ้าพระโรงงานมาโอ้โหโทนสีเดียวกันเลยไม่มีอะไรเลยแห้งแห้งแห้งกระด้างจับนี่แห้งมือแข็งกระด้างมือโดมนี่แบบ โอ้โหเลซินปูนกาวเรารู้เลยนะ เรารู้เลยอันเนี้ย มวลสารเนี่ยต้องมีสี่สุดท้ายเลยพ่อใหญ่มหาจะดูพิมพ์นะ พิมพ์เนี่ยพ่อใหญ่มหาดูอันดับสุดท้ายหลายท่านรู้แล้วว่าพิมพ์เนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูไหมดูไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยคือธรรมชาติไหมครับ นี่คือความเป็นธรรมชาติมันมันเข้ากันได้กับหนึ่งร้อยห้าสิบปี ในขณะเดียวกันในมวลสารก็มีเนี่ยเห็นไหมครับนี่เม็ดแดงเม็ดดำ จะมีมากมีน้อยไม่เป็นไรไม่เป็นประมาณแต่ขอให้มีนี่เห็นไหมนี่เม็ดแดงนี่อย่างเงี้ย เม็ดดำเม็ดแดงเนี่ยเม็ดหยกเม็ดทองคำเป็นยังไงนะ เราต้องดูเห็นไหมครับ ธรรมชาติ เนี่ยดูผิวดูวรรณะพระโอ้โหช้ำ อย่างเงี้ย ผ่านมาเป็นร้อยปีอ่ะนะ ร้อยห้าสิบปีอ่ะนะ เราดูข้างเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกนี่ดูเนื้อเขาสิครับโอ้โห เห็นเนื้อเขาเนี่ยเหมือนเหมือนกำแพงโบสถ์อะนะ เหมือนกำแพงวัดโบราณนะถูกแดดถูกฝนถูกลมเป็นร้อยปีอย่างนี้เลยนะเพื่อนสมาชิกนี้เลยเหมือนกำแพง กำแพงเก่าๆกำแพงแก้วพระอุโบสถแถวชนบทเราอย่างนี้เลยนะ เหมือนเจดีย์นะเจดีย์เก่าๆในวัดในป่าอย่างนี้เลยนะเป็นร้อยปีเนี่ยก็ผ่านมาเป็นอย่างนี้นะ เมื่อเพื่อนสมาชิกดูอย่างนี้แล้วก็ เก็บเกี่ยวเป็นประสบการณ์เป็นความรู้เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับดูดูลักเก่าลักโบราณเห็นไหม เนี่ย คือเขาไม่เรียบตึงเขาไม่มันวาวนะ คือเขาไม่เรียบเขาไม่มันวาวเขาไม่ตึงเนี่ยก็จะมีรอยยุบรอยแยกรอยปีรอยแตกออกมาอย่างเงี้ย เห็นไหม นี่คือการดูของพระมหาที่เพื่อนสมาชิกตอบจึงเอาองค์นี้ องค์ที่ลงชาติแดงเนี่ยมาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนะเนี่ยเพื่อนๆดู ดูชาติแดงเขานะ เนี่ย งดงามดูแล้วไม่เหนื่อยนะดูแล้วนี่คลาสสิกนะ ดูแล้วสบายตาเนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ คือเขาแบบเนื้อเขาเนี่ยเหมือนเหมือนผิวดวงจันทร์เหมือนโลหะเลยนะ <laughs> เหมือนหินอ่อนเหมือนโลหะเหมือนเนื้อเหล็กนะแต่ไม่ใช่เนื้อเหล็กนะเป็นเนื้อ ปูนเปลือกหอยนะแต่ผ่านกาลเวลามาเขาจึงดูเหมือนเหมือนเหล็กนะ ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ